คุณชัยชนะยงสวัยครับกรรมการผู้ตัดสินขึ้นมอบรางวัลชมเชยรางวัลแรกครับ
มีห้ารางวัล
รางวัลชมเชยรางวัลที่หนึ่งแสดงความยินดีกับวง ขึ้นทางนี้นะฮะ แสดงความยินดีกับวง The Begins ครับผม The Begins มาเลยครับผมอ่ามาเลย เย้ยินดีด้วยจ้า คือเราไม่ได้ประกาศตามผลคะแนนแบบว่าต่ำสุดอะไรอย่างไม่นะฮะรวมๆกันมา เพราะชมเชยมีทั้งหมดห้ารางวัลด้วยกัน อ่าบันทึกภาพเลยครับส่งมอบเลยครับ ขอบพระคุณครับขอบคุณคุณชัยชนะยงสวัยนะครับเด็กๆอยู่ด้วยกันบนเวทีก่อน รางวัลต่อไปรางวัลชมเชยรางวัลที่สองครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณเนตรนรินทร์ปิ่นแก้วครับเปลี่ยนชื่อก็ไม่บอก หรือสนุกเกอร์ The Voice ของเรานั่นเอง คุณเนตรนรินทร์ปิ่นแก้วจะมอบรางวัลชมเชยรางวัลที่สองครับขอแสดงความยินดีกับวง ยินดีด้วยกับวงอาโรล่าแบนด์ ทุนการศึกษา สองพัน บาทจ้ะ พอไฟแบบนี้นะคะ มองไม่เห็น เอาเอาที่แปลว่าน้องพ่อนะคะเอา ให้เรียกว่าลุงก็ได้อุ้ยแต่ละ เออทุนการศึกษา สองพัน บาทค่ะ ขอบคุณพี่สนุกเกอร์นะคะเนตรนรินทร์ปิ่นแก้วขอบพระคุณมากค่ะ เด็กๆอยู่บนเวทีก่อนต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะครับรางวัลชมเชยรางวัลต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญคุณนิติพานอภัยสุวรรณครับกรรมการตัดสินของเราในวันนี้ขึ้นมอบรางวัลรางวัลชมเชยรางวัลที่สามครับ รางวัลชมเชยรางวัลที่สามแสดงความยินดีกับวง ยินดีด้วยกับวงเซนเตอร์ เส้นตื้นคือวงที่หนึ่งในการแข่งขันของเรา ก็จะมีความ ล้ำเหลือในส่วนของ ตื่นเต้นเอ่ยอะไรเอ่ยนี่ถือว่ากดดันสุดนะวงแรกคือวงที่กดดันสุดครับ กราบขอบพระคุณนะครับคุณนิติพันธ์อภัยสุวรรณครับกรรมการตัดสินการประกวดนะครับเด็กๆอยู่กับเราก่อนรางวัลชมเชยรางวัลที่สี่ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับคุณสุกัญญาเรืองรุ่งครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ยินดีกับวง ยินดีด้วยกับวงนงพิษครับผม ไม่หมูไม่หมู น้องพี่ครับได้รับทุนการศึกษา สองพัน บาทครับ กราบขอบพระคุณครับคุณคุณคุณสุกัญญาเรืองรุ่งครับผู้อำนวยการส่วนส่งเสริมการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมครับ รางวัลชมเชยครับขออนุญาตเรียนเชิญครับผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษาครับคุณกนกการพันรัตน์ขออนุญาตเรียนเชิญครับ อันสุดท้ายรางวัลที่ห้าของเรา แสดงความยินดีกับวง ยินดีด้วยกับวงวงวันวัน วงวันวัน congratulation พี่น้อง มีไหมมีไหมวงวันวันอยู่เปล่า อยู่ไหมฮะ อยู่ไหมคะ ถ้าไม่อยู่ เอาอยู่ถ้าไม่อยู่ จะขออนุญาตรับแทน กราบขอบพระคุณคุณกนกการพันรัตน์ผู้อำนวยการส่วนบริหารการศึกษาครับเอาละรางวัลชมเชยทั้งหมดเดี๋ยวเราบันทึกภาพด้วยกันอ่ะขยับขึ้นมาด้านหน้าหน่อยจ้า ขยับขึ้นมาข้างหน้าหน่อยขึ้นมาหน่อยอ่ะขอไฟสว่างหน่อยครับ และนี่ก็คือ ผู้ที่ได้รับรางวัลชมเชยของเราทั้งห้าวง ยินดีด้วยกับ The Begins Aloha Aloha Band วงเส้นตื้นโนพิกและวันวานครับยินดีด้วยเด็กๆเก่งมากครับปีหน้าเรากลับมาใหม่ โอเคขอบคุณครับอ่าเดี๋ยวลงไปด้านล่างเนาะมาต้องมีการ ลงไปด้านล่างกับพี่ๆได้เลย ลำดับต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ห้า การสำนักการศึกษาคุณสุวรรณีเสนีนะครับได้มอบรางวัล รองชนะเลิศอันดับห้าครับทุนการศึกษา สองพันห้าร้อย บาท
มีห้ารางวัล
ท่านผอ.สำนักการศึกษานะครับ
อะไรนะรองชนะเลิศอันดับห้า
ได้ไหมครับ
มีห้ารางวัล
และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ห้ารางวัลที่หนึ่งแสดงความยินดีกับวง ยินดีด้วยกับวงลิฟิต้า ทุนการศึกษา สองพันห้าร้อย บาทหากภาษีค่าใช้จ่ายเหลือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้วนนะคะ อ้าวน้องไรอัน เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะคะ
เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยวงเนี้ย
รอเพื่อนก่อนนะคะ
ผู้ชายตอนเร่งเสียงอะเพราะ เข้าใจป่ะ
เออ กราบขอบพระคุณนะครับคุณสุวรรณีเสนีครับผู้อำนวยการสำนักการศึกษาครับเด็กๆอยู่กันบนเวทีนี้ก่อน ลำดับต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ห้ารางวัลที่สองครับทุนการศึกษา สองพันห้าร้อย บาทขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านรองปลัดเทศบาลนครลำปางครับคุณวิสักพัฒน์วงมณีครับ ยินดีด้วยกับวงโปรเกรสซีฟ โปรเกรสซีฟจ๋าอ้ามาแล้ว เลฮันเลฮันเลวงก้าของพี่ใช่ไหมลูกใช่ ตอนนี้รางวัลของเราไปแล้วรางวัล เหลืออีก แปดรางวัล โปรเกรสซีฟอ่ะขึ้นมาให้หมดก่อน อ่าทุนการศึกษา สองพันห้าร้อย บาท ได้หมูกระทะหนึ่งมื้อถ้วนนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับคุณวิศักดิ์สิกพัฒน์นะครับวงมณีรองปลัดเทศบาลนครลำปางครับลำดับต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ห้าครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ ที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับคุณอนุวัฒน์อิ่มเจริญครับมอบรางวัลให้กับเด็กๆของเรา ความยินดีกับวง ยินดีด้วยกับวง แอล อี ดี Band ต้องขออภัยจริงๆนะครับเพราะว่าตอนแรกมันเป็นภาษาเขียนเนาะจะอ่านเป็น ดี โอ Band มัน แอล อี แล้วก็ตัว D มันเหมือนตัว มาเลย กราบขอบพระคุณครับกราบขอบพระคุณคุณอนุวัฒน์อิ่มเจริญครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์ครับ ลำดับต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับห้าทุนการศึกษา สองพัน บาทรางวัลที่สามแสดงความยินดีกับอ๋อขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ คุณพินทิพย์มูลจันทร์ครับสมาชิกสภาเทศบาลนครลำปางมอบรางวัลนี้ครับ อีกสองรางวัลสุดท้ายอันนี้ที่เป็นคุณพินทิพย์ก่อนนะจ๊ะ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ห้าทุนการศึกษา สองพัน บาทแสดงความยินดีกับวง ยินดีด้วยกับวง Powerful ขอบพระคุณนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขออนุญาตดูรายชื่อวงแป๊บนึง อันดับที่ห้ารางวัลสุดท้ายขออนุญาตเรียนเชิญครับดรพิชสา สสินทวรากรนะครับดรไอซ์ขึ้นมอบรางวัลให้เรานะจ๊ะ ดรนะครับ อันดับห้าทุนการศึกษา สองพัน บาทแสดงความยินดีกับวง ยินดีด้วยกับพริสมาแบนด์ มีอยู่กับลูกเออนี่ไงมาแล้วพริสมาแบนด์ ได้หมูกระทะสองมื้อ น้องๆทุกวงได้เงินรางวัลปีหน้านะคะรู้แล้วเนาะเขาประกาศแล้วเนาะ ทุกว จะได้เงินรางวัลปีหน้า <laughs> โอเคขอบพระคุณขอบคุณดรไอด้วยนะคะขอบคุณอ่ะเด็กๆทุกวง มารวมกองกันอยู่ด้านหน้านี้เราจะถ่ายรูปด้วยกันจ้า รางวัลต่อไป รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สี่ ทุนการศึกษา สามพันห้าร้อย บาทลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณธนพลแสงวิจิตรครับสมาชิกสภาเทศบาล นครลำปางมอบรางวัลนะครับ สามพันห้าร้อย บาทรองชนะเลิศอันดับที่สี่แสดงความยินดีกับวง ยินดีด้วยกับวงมาลิแบน อายุน้อยสุดส่วนสูงก็น้อยสุด ได้ที่ห้าเนี่ย จากทั้งหมดสิบห้าวงโอ้สุดยอดมากเก่งมากลูก อันดับที่สาม ขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านรองนายกเทศมนตรีนครลำปางคุณเอกอิ่มเจริญนะครับ พี่เอกจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม สามทุนการศึกษา ห้าพัน บาทขอแสดงความยินดีกับวง ยินดีด้วยกับวงกุ๊กกุ๊กไก่
อันนี้เสียงเพราะไง
กุ๊กกุ๊กไก่นะครับยินดีด้วยขอบพระคุณครับฝากขอบพระคุณพี่เอกนะครับพี่เอกอิ่มเจริญครับท่านรองนายกเทศมนตรีนครลำปางครับ
เทคนิคเทคนิค วงกุ๊กไก่
ลำดับต่อไปรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งและรางวัลชนะเลิศครับลำดับนี้ขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านนายกเทศมนตรีนครลำปางนายกพี่คงครับพี่คงปุณศิลป์มณีนันท์ได้มอบรางวัลทั้งสามรางวัลให้กับเด็กๆทั้งสามวงครับผมมา รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองทุนการศึกษา เจ็ดพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศนะครับ เป็นของวง วงพาวอเนล ยมวิทยา ตอนนี้
อันนี้โรงเรียนมัธยมวิทยา
เหลืออีกสองวง อยู่ตรงนั้นแหละนะคะไม่ต้อง อยู่นั่นแหละก่อนเลยฮะ อ่าเด็กๆข้ามมาฝั่งนี้ด้วยถูกต้องถูกต้องลูก อ่าเดี๋ยวให้พี่คมทุนการศึกษา เจ็ดพัน บาทและถ้วยรางวัลเกียรติยศนะครับผมจากเทศบาลนครลำปางครับ เออพี่คมมอบไปกับน้องๆได้เลยนะครับ ยินดีด้วยครับ Control S บนเวทีครับมา อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยืนด้านข้างฝั่งนู้นก่อนนะคะเดี๋ยวพี่คมอยู่ตรงกลางเลยเออ
อะไรนะเออ กรุ๊ปโซไนท์กับวงอะไรนะคอนโทเอส
บนเวทีนะฮะมีสองวงสุดท้ายที่จะได้รับรางวัลนั่นคือ Group So Nice และ Control S เราจะมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อน แต่จะประกาศผลรางวัลชนะเลิศก่อน อ่ะ น้องเอ่อ Control S มาฝั่งนี้เลยค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอ่ะน้อง Control S มาฝั่งนี้ เด็กๆกรุ๊ปโซนไนอยู่ฝั่งนู้นอ่ะยังไม่มอบยังไม่มอบยังยังไม่ ชนะเลิศการแข่งขันวงดนตรีสตริงวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทและถ้วยเกียรติยศ ขอแสดงความยินดีกับวง วงอะไรดี ขอแสดงความยินดีกับวง Control S ครับผม รับรางวัลก่อนค่ะ และแน่นอนครับ กรุ๊ปโซนายได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ Control S รับรางวัลนะฮะทุนการศึกษา หนึ่งหมื่น บาทถ้วยรางวัลเกียรติยศครับ เย้ เป็นไรอะเธอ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 ร้องไห้ทำไมอะ เธอเป็นไรอะเธอเป็นไร เธอเป็นไรอะ เธอร้องไห้ทำไมอะ